สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็มาส่งสินค้าทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะเป็นล้อเหล็กเข้าร่องมันร่องอ้อยนะครับล้อเหล็กเข้าร่องมันร่องอ้อย วงล้อขนาดยี่สิบห้านิ้วนะครับ วงล้อยี่สิบห้านิ้วใบล้อมีหก เอ้ยสามนิ้วนะครับเล็บล้อสามนิ้วนะครับ ประมาณสิบหกใบนะครับตัวนี้ ขาสามารถเลื่อนปรับได้นะครับนี่ คันน็อตสี่ตัวนะครับ เลื่อนปรับขยับเข้าขยับออกได้นะครับ ส่งทั้งหมดสี่คู่นะครับนี้วันนี้สี่คู่นะครับนี่ สี่คู่นะครับ ทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะครับ ก็มีหลายจังหวัดเลยครับ แต่ผมจำไม่ได้นะครับ ประมาณนี้ครับ นี่นะครับรถไปรษณีย์ ราคา ล้อนี่สามพันเก้าร้อยบาทนะครับสามพันเก้าร้อยบาทยังไม่รวมจัดส่งนะครับ ลูกค้าสนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้านะครับศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้าครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ